สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับคาโมมายล์เห็ดหลินจือสกัด ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ handyherb นะครับก่อนกินเราต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะ อย่างแรกเขาเขียนว่าเป็นเห็ดหลินจือสกัด 300 มิลลิกรัมจ้าแล้วก็เป็นคาโมมายล์90 มิลลิกรัมนะครับแล้วก็เป็นแอสตาเซซิน 0.1 มิลลิกรัมตรงนี้ก็เขียนไว้ด้วยนะครับคำเตือนเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานดังนั้นถ้าเกิดเป็นเด็กหรือสตรีมีครรภ์ก็ไม่ต้องดื่มอันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เขียนว่าตัวสีแดงอีกอันนึงเขียนว่าไม่มีผลต่อการรักษาหรือป้องกันโรคโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงมั่งเอ้ยแต่ว่าชอบ packaging นะ packaging เขาค่อนข้างจะสวยดีโอเคเปิดมาอย่างนี้ โอเคครับก็มีกลิ่นของคาโมมายล์ออกมาชัดเจนนะครับนี่1ขวดก็ได้ประมาณเท่านี้นะจ๊ะตัวนี้ปริมาณ65มิลลิลิตรนะจ๊ะโอเคครับเนี่ยสีก็ดีครับเหมือนน้ำชาแต่ว่ากลิ่นคาโมมายล์ก็ ธรรมดานะครับค่อนข้างแบบเหมือนกับเป็นธรรมชาติมากคือเหมือนกับเราต้มออกมาแล้วทำกินเองอ่ะโอเคไม่ใช่แบบกลิ่นสังเคราะห์โอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย ก็ ตรงๆนะ ตัวเนี้ย เป็นรสชาติของผู้ใหญ่ นะครับมีรสชาติของเห็ดหลินจือกับรสชาติคาโมมายล์มาแล้วก็มันออกไปทางเห็ดหลินจือมากกว่าซึ่งมันเป็นรสชาติแบบไม่ใส่น้ำตาลไงอันนี้คือรสชาติแบบผู้ใหญ่ไม่รู้ว่าเด็กจะกินได้หรือเปล่านะเฮ้ยไม่มีน้ำตาลจริงด้วยเฮ้ยเนี่ยนี่ไงไม่มีน้ำตาลไม่มีวัตถุกันเสียนะครับไม่ใส่สัง ไม่เจือปนอะไรสักอย่างนะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเด็กกินนะครับพวกเด็กวัยรุ่นกินมันคือก็ไม่อร่อยด้วยแหละแต่มันคือรสชาติของผู้ใหญ่นะที่มันไม่ใช่ใส่วัตถุเจือปนอะไรนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครกินพวกยาจีนได้คุณจะบอกว่าไอ้นี่อร่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใครกินพวกยาจีนอะไรไม่ได้นะคุณจะบอกไม่อร่อยเพราะมันมีเกล็ด รสชาติของเห็ดออกมานะครับเห็ดหลินจือแล้วก็แบบรสชาติคาโมมายล์ออกมาซึ่ง เป็นรสชาติผู้ใหญ่อ่ะก็โอเคครับไม่ใส่น้ำตาลก็โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่กินคนที่เป็นผู้ใหญ่แบบพี่อะไรจะกินได้เพราะเราจะชอบเพราะเราเคยกินพวกยาจีนมาก่อนแต่ถ้าเกิดคนเป็นพวกเด็กวัยรุ่นเขาอาจจะบอกว่าไม่อร่อยนะครับเพราะมันไม่มีน้ำตาลเลยโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ